สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนจ้ามาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่อง Noar Channel ค่ะ มาจากมื้อนี้สิพามากินหยัง มื้อนี้สิพามากินส้มตำหมูกรอบ เห็นไหมคะ นี่ ตีหัวหมาแตกเลยเด้นี่ เห็นบ่ มีขนมจีนมาแก้เผ็ดค่ะ นี่ค่ะ วันนี้มีผักอะไรมั่งคะ ต้นหอม ชะอม ยอดกระถิน ผักบุ้งหนูยังเหลืออยู่เด้ค่ะ กะหล่ำม่วง มะเขือม่วง มะเขือขาว มาจ้ะ กินเด้อที่นี่กินหลายรอบไปเด้อนี่ว่าสิกินหลายรอบแล้ว ข้าวเหนียวหนูยังเหลืออยู่เด้ หนูบ่ได้อุ่นพร้อมเด้ แต่ว่ามันนิ่มอ่ะ มันกินได้ยันพรุ่งนี้เช้าไง ถ้าเรานึ่งเมื่อวานแล้วก็กินได้อีกวันนี้
แต่ เอาของ
ถ้าไม่เท่า
เราน้ำมูอิ่มละ
เพื่อนเมา หมากรอบแล้ว เพื่อนไม่ต้องตัดนะ เพื่อนกัดเลย
เอาต้นมาให้กูนะ
ฮะ ก็ยิบเอาโหลดแต่เดี๋ยว
โอ้ยจริงๆยังเรียกว่าอะไรพี่มุ้ย เป็นบากูแล้ว
เพื่อนกัดเลยนะ เพื่อนอย่าตัดนะ จะได้รู้ไงว่ามันแข็งหรือมันกรอบ
ไปเห็นฟันปลอมให้แน่เด้อ
เพื่อนไม่เอาชาอมเหรอคะ ชาอมอยู่นี่ค่ะ
ที่เขาเจ้า
มันมีเยอะอยู่นะ
อันนี้เป็นก้อยทอดหมอจะเป็นขนม
ก็เอาขัดไอ้นี่ไง เอาขัดก้นหม้อเมื่อกี้เนี่ย มันเลยดำ วันนี้หนูมีเพื่อนมากินด้วยนะ เพราะวันนี้เป็นอาหารไม่สด วันนี้คืออาหารเก่าเขาเลยกินค่ะ อาหารไม่สด โมแมนจ้ะ แต่มาหุงแนวมาเพิ่น เขาเลยกินน้ำ โทษน้ำเพิ่น เพิ่นนอนอยู่ สิบาปบ่ฮึ คนกำลังนอนไปปลุกเขาเนาะ พี่ปู มื้อนี้หนูเฮ็ดเส้นหมู่หนูเด้ หนูรู้ว่าหมู่หนูสิกินนำ หนูเลยใส่บักพริกกำมือหนึ่ง บ่ได้นับเด้ กำมือหนึ่งอะ เป็นยังไงเพื่อน กรอบไหม
พอแหลกอยู่ พอหยาบ
อุ้ย เพื่อนบอกว่าพอแหลกไล่ อุ้ย
<laughs>
อร่อย
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
ค่ะ มาจ้ะ นัวรวมใส่จานเดียวกันเลยเด้อค่ะ ตัดมาแล้วเรียบร้อย เพราะว่ามันจะเสียเวลาในการกัด เดี๋ยวฟันปลอมร่วง <laughs> เอา มึงสิกินโซ่สักคำกันนะ โซ่คุณแม่สักคำกันนะ อ้าว คุณจันสุดา อ้าปาก อย่าไห้เด้อหมอ
ที่คนเขาขัดห้องน้ำนะ กินใจแม่บ้าน
เพื่อนหนูทั้งกินทั้งไห้ ด่าแม่อยู่ในใจก็บ่จัก <laughs> จ้างมาเจาะบ่ได้ยิน
บ่ได้เขาบ่เสีย
บ่ได้กินโดนนะ เพิ่นก็สิออกจากวงการไปบักพริกกับ ออกจากวงการส้มตำไปโดน เจอฝีมือรจนาเข้าไป หายเลย
กินเองแซ่บนะ เฮ็ดเอง
เปรี้ยวมะกอก
จังหวะ สมคือสมเลย ตำส้ม
อร่อยไหมหมูกรอบอ่ะ
มันกินกับแค่ต้องบ่ได้ มันหลายเลย ขอบคุณก็หน่อยๆ เบิดไปเติมไม่เพชรไม่ที่นี่
ถ้าจำได้มีอยู่คลิปนึงหนูกินส้มตำอ่ะน้ำหลายๆน่ะนั่นแหละหนูคิดฮอดเพิ่น รอบนี้เพิ่นเห็นน้ำอีกเพิ่นออนซอนน้ำ หาดเอาว่าซั่นบ่แม่นน้ำยาข้าวปุ้น อย่าจื้อว่าติ แก่ค่ะหน่วยนี่บักเขือ
เอาไว้ไม่กิน
บ่เป็นตาแก่ก็แก่ นี่ถ้าหมัก <coughs> ในน้ำปลานะก็เป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลา ลืมเลยละกู เอามาตั้งไว้เรียบร้อยลืม
เนี่ย
กระเทียมโทน <laughs> บ่
โอ้ยบอก แต่ว่ามันเป็นเหมือนของนางเอก โอ้เป็นของพระเอกมาก แต่สร้างมาแล้ว
ถ้าได้ยินเสียงเพื่อนหนูเข้ากล้องนะ ใครก็ได้ช่วยแปลให้หนูฟังหน่อยเขาพูดอะไร หนูฟังไม่รู้เรื่อง มันรัวเลย
โอ้ยเป็นไง
ไม่รู้สึกเลย ไม่รู้สึกว่าเผ็ดนะแต่น้ำมูกไหล หมูกรอบหนูไม่มีวิธีทำให้ดูนะคะ เพราะจริงๆแล้วหนูยังทำไม่เก่งหรอกค่ะ หนู อยากได้เครื่องหม้อทอดไร้น้ำมันมากกว่าค่ะ มันจะได้ไม่ต้องทอดในน้ำมัน เป็นบ่ายแล้วซื้อรถพุ่มพวง หิ้วมาเป็นพุ่มเป็นพวง ซื้อมาแล้วก็บ่ใช่ว่าจะกินหลายเด้
ยายจุ่ม กินไป มาแจกเด็ก กินแม่ดิ
ผู้ใดเผ็ด
กู
<laughs>
โอ้ยกูจะให้ต้องอะไรแล้ว กินได้แหละ
อะไรสิ
หยิบด้วยตัวปูด้วยก็ไม่ใช่ตู้เย็นมั้ง โอเคพี่กูสุกหอมไปกินที่ไทย อยู่ไม่ได้ข้าวเช้าเลย
จริงๆก็ตามรสชาติเดิมมันแหละ
อืม หาย
แต่ว่าไม่ได้กินนาน
ไม่ได้กินพริกไม่โดน
กินแต่ไส้กรอกทอด ยำวุ้นเส้นอืดอย่างเงี้ย
อืม กินด้วย
ถาม น้องกุ้งวันนี้ได้อะไรกิน ยำวุ้นเส้นพี่นาคนะ <laughs> เมื่อคืนเนี่ย
อืม กูจะนุ่งนอนมันมาโอ้เหรอ แต่กูกินเบิดกูยังเสียดายของหรอว่า มันรู้สึกเลย
แล้วกาเผ็ดบ่
เตรียมตัวสีเขียวจัง ไม่ใช่ของน้ำมันกินไปนิดเดียว
มันกลัวพี่มันผอม หมูกรอบแค่เส้นเดียวยังไม่หมดอีกเหรอ
คำคือสิบ่แล้ว คือทำแน่อยู่ นี่สมบ่วะ เพราะว่าก็ต้องพอดี
ดูจากสีแล้ว น่าจะยังไม่เปรี้ยว
พอดีพอดีคนเนี่ยคนมันกินปุ๊บเอา
พอดีบ้านเฮานี่คือบ่ส้มเด้
อะไรก็โอเค มันไม่กินข้าวไปบ่อยางเลย
บางคนเขาไม่กินเปรี้ยวไง
ไม่กินข้าวไป
กินอะไรแต่กินเปรี้ยวไม่มาก
เขาไปสอบเองที่มันกินข้าวที่เด่นแบบ
อีปูนานี่เค็มๆเนี่ย
ปูนาเราก็เห็นอยู่เขาไปทำแต่ ไปซื้อมาให้เจ้าเลยปูก็เป็นปูนาปู เอาแกงถุงไปกิน
เขาซื้อมาจากตลาดนัดนะ
บ่ เป๊กๆก็มีเขาว่าเป็นปูนาเลย
ตายแล้ว หมูหนูไห้ ไห้น้ำมูกย้อยเลย เมื่อวานเห็นพิมรี่พายมันทอดหนังไก่กิน ตาแซ่บตาแซ่บ
ไปซื้อมาแล้ว ไปตลาด
เขาทอดเองนะ
ไปตลาดก็ซื้อมาทอดเอง
เมื่อวานกินข้าวเหนียว กินตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสอง กว่ามันจะย่อย พี่น้องเอ้ย 2 ทุ่มกว่ามันน่าจะย่อยอยู่ มันอย่าจื้อ บอกแล้วว่าอย่านึ่งเอง มันที่จกเพลิน หนูตำบักฮุงไหม ตำเฉพาะเครื่องนะ ตำเสร็จนะ มันครึ่งหนึ่งของครกเลยอะ สุดท้ายแล้ว เส้นมะละกอลงไม่ได้ หนูทำยังไงรู้ป่ะ เท้าไม่เบิ่ง <laughs> หนูเทน้ำส้มตำน่ะ ใส่ในเนี้ย แล้วก็เอามือขยำเอาอะ ครกมันไม่พอ โพดโพ ย่านหมู่บ่อิ่มเนาะ ตำครกหน่อยๆก็ย่านหมู่บ่อิ่ม ถ้ามันกะละมังก็สิกะละมังหน่อยนั่นน่ะเนาะ เพราะกระทะนี่ก้นลึกเด้ ตำส้มตำกินกันสองคนนะคะ แต่ตำเหมือนกินทั้งออฟฟิศอะ นี่นะเขาเอิ้นว่ากองขะหน่อยค่ะแม่
หิว
กินกะหล่ำแก้เผ็ด เมมโมรี่เต็มค่ะเมื่อกี้เนี้ย ถ่ายต่อบ่ได้ค่ะ มื้อหั้นต้องไปลบคลิป หนูสิไปละจ้ะ อิ่มซ้ำ หมดพอดีละจ้ะ แต่ว่าเหลือหมูกรอบอยู่หน่อยนึง จั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมหนู หนูฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หนูนำแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า